ปุ๋ยหมักเปลือกแตงโม ใช้ฉีดพ่นตามใบและยอด กันเพลี้ยไม่มาเกาะอีกเลย เริ่มจากการเติมน้ำสะอาดใส่ขวดโหลที่มีฝาปิดประมาณ สอง ลิตร แล้วหั่นเปลือกแตงโมจะหั่นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กก็ได้ ปริมาณเปลือกแตงโมกะเอาประมาณ สองกำมือก็พอค่ะ ขั้นต่อมาให้นำข้าวเหลือจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ ใส่ตามลงไปหนึ่งทัพพี และส่วนผสมสุดท้ายก็คือซีอิ๊วดำ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้ค่ะ ใช้ปริมาณหนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ปิดฝาแล้วหมักทิ้งไว้ในที่ร่มเป็นเวลา เจ็ด วัน ครบเวลาแล้วจะสังเกตได้ว่ามีฝ้าขาว และกลิ่นจากน้ำหมักไม่เหม็น ก็ถือว่าได้ที่แล้วค่ะ วิธีการใช้ให้นำน้ำหมักเปลือกแตงโม หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำสะอาด หนึ่งลิตร เขย่าให้